สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V1 Herb สำหรับท่านชาย 085-647-1234 ส่งฮอดบ้าน
พ่อใหญ่เดียด โอ้ยมองแรกนั่นเกือบไม่ค่อยตาย
เป็นหยังล่ะ
พอไปตลาดมา
เฮ้ยว่าแล้วตัว ขี่รถขี่แล้วต้องระวังผู้เฒ่าซ้ำเฮานี่ เด็กน้อยมันยังแทงกันเด้อ ตำเจ้าตายง่ายๆเนี่ยฮะน่ะ
บ่แม่น
เอา
ข่อยไปคลินิกมา
เออ นั่นแล้วมาดูแลสุขภาพจากของเจ้าฮะนะ น้ำสาลายแดงก็ซื้อไปก็กินได้ไหม
กินอยู่
จะไปหากินแต่เหล้าแต่ยาหลายเจ้า ตายง่ายๆเลยเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
โอ้ย มันบ่เป็นจังซั่น เรื่องเราเรื่องยาข่อยเศร้ามาหลายเดือนแล้ว
เอา หมอเพิ่นวางในบัดเนี่ย
โอ้ย ข่อยไปนั่งปอกลง หมอก็เลยถามว่า คุณลุงคุณลุง เป็นไรมาคะ ข่อยก็ตอบแบบมั่นใจไว้แล้ว เปรียบผู้ใหญ่บ้านครับสนอก
ย่านแต่เขาบ่หัวเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
โอ้ย ขอเก็บทองกันยังวะ บัดนี้คุณหมอเลยถาม คุณลุงคุณลุงว่าท่าน คุณลุงเป็นมาได้กี่วันแล้วคะ ข่อยเลยว่า เป็นมาได้ 4-5 วันแล้วครับท่านบอก บัดนี้ หมออึกจนโดนเติบไปเด้ จึงโดนเติบ ว่าตกใจโอ้ยตึงปวดกี่ปวดเหี่ยวเขา หมอเลยว่า คุณลุง คุณลุงต้องทำใจนะว่าท่านว่า
นั่น เจ้าหนังคือหมอลำมาบาดเนี่ย นี่แล้วเจ้า พ่อห่วงสุขภาพของโรคภัยไข้เจ็บมันถึงจะหลาย โควิดกลับมา2 เทื่อ 3 เทื่อแล้วจนไม่มีเวลาหาเงินแล้วเจ้านี่เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำจังได
เอาโอ้ยฟัง
คือแบบนี้
ฟัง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 เจ้าฟังข่อยกวานโอ้ย
ไม่ยังหรอหมอวางในอีก
หมอบอกว่า พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่อยู่ได้ไม่นานนะ
นาน ว่าแล้วตัว เงินเช่ามาจีด เจ้าก็ส่งมาจักว่าจักปี เขาก็สิเอาไปใส่ผู้เดียว แล้วบัดเขาจะเอาผัวไหมแต่เจ้าไม่ต้องห่วงบอนเก่าเขาก็สิเปลี่ยนไหมเขาว่าเยี่ยมบอนเก่าดอก
ว้าย โอ้ย เถ่าห้าพี่ปอบเลย มันมาจังซาน ไอ้ที่เขาวาน อยู่ได้ไม่นานนาน เพราะว่า หมอจะปิดคลินิกปิด2 ทุ่ม
ว้าย ปิด2 ทุ่ม
เออ
โอ้ย หาคนเอ้ยก็ว่ามันสิเป็นเรื่องสิล่มสิตาย ตั้งแท้สิไปบ่ทันหมอ
เออ
โอ้ย
แม่นแล้ว เจ้าบ่ฟังฟ้าฟังฝนเนาะ
เจ้าอยากอยู่โดนก็นี่บ่
เฮ็ดได้ไผดี
เจ้ากลับไปบอกหมอ
บอกแค่หยัง
ไปบอกเพิ่นให้ปิดที่นี้เที่ยงคืน
ว้าย